แทมแทมแทม
โอ้เลย
แทมแทมแทม ท่านผู้ชม สั่งมาอีกแล้วแม่เวียงชอบสั่งของ อันนี้เป็นอะไร <laughs> มาดูกัน
เป็นยาก
เป็น
ยาก เป็นหยังวะ เป็นจังซี่วะ
เอ้าคือเป็นจังซี่
เป็นสิหนักๆได้บัดนี้วะ
เป็นอีหยังบัดนี้
มาเบิ่งกันดูนี่นี่ แม่นพี่สังหยังหยังวะใส่ได้ว่าบัดนี้ฮะ
เอาคือสิใส่เป็นบาด
บ่เป็นแล้วบัดนี้เอาสั่งกิโลได้บ่ได้บ่ ยังว่านี่ พี่สังหยังหยังวะอันนี้ ทำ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  พี่สังหยังหยังวะ
เอามันคือบ่มันบ่มีแผงโซลาร์เซลล์บ่นี่
บาดนี้ทำทำ
ตายแล้ว มันสิบ่ได้ใช้ไฟซะบ่บาด
มันเป็นแบบไหนเนาะบาดต้องมาเบิ่งกันบ่ฮะทำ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 
แผงโซลาร์เซลล์ไม่มี
โอ้ตอนนั้นมันคือเก่าบ่นี่
ตอนคือเก่าบ่นี่
จำบ่ได้ใส่ที่เป็นทำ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 โอ้ของแท้แท้ครับให้มาอีกสองคือเก่าบ่เนี่ยฮะโอ้อันอยู่เฮือนมันเอามาลองเบิ่งตัวเนาะว่าสิออกคือกับตัวนี้ตัวเนาะ
<laughs>
ตัวที่มันบ่ออกอะนะเอาไป
ตัวที่มันบ่ออก
เพิ่นเลยกินเดือกินดาวหน้าเพิ่นจิ
พูดแล้วเมื่อดำหน้าพูดแล้ว
เอ้าสิหายแล้วนี่ฉันนี่ฉันนี่ดิ
เอ้า เอ้า คือบ่มีโอ้ยมันสิบ่ได้ใช้โอ้ <laughs> ตกใจหมดเลย
จอมเด้ติ
คิดว่าอะไรวะทำไมไม่มีแผงโซลาร์เซลล์
ไม่มี
แล้วสั่งพัดลมโซลาร์เซลล์ทำไมจะไม่มีแผงโซลาร์เซลล์ก็ตกใจ แม่ชอบแกล้ง
ใช่วะ
อ้าวตกใจหมดเลย
ผลเป็นผลเห็นไหม
โต๊ะกระจายหมดเลย
ทุกคนมาลองมึงดูมันใส่กันแบบใดทุกคนอันนี้มันคือ
เป็นยังสีเนาะ
คือบุกแกะออกนี่คิดว่ายังอันนี้
ทำเป็นหรือเปล่าเนาะทีนี้
ยังบ่นี่
ไฟมันค้างอยู่หั่นละ
โอ้ตัวนี้โอ้ตัวนี้บอกโอ้ตัวนี้คือไฟ อันนี้จะไม่ยังอันนี้ครับปิดเว้นหมดอัพไปกันดูมันเป็นจังไดมันคือบ่ดับสั่นโอ้นี่คือโอ้แสดงว่าอันนี้เป็นตัวเปิดตัวปิดบ่ โอ้ หนึ่ง สอง โอ้ จั่งซี้ หมอนี่คือตัวสุพรรณเลย โอเค มาคร่าวๆ ก็อย่างนี้ทุกคนนะ
ไอ้ตอนที่มันจะต่อพัดลมนี่สิ จะต่อเป็นไหมนี่
มาเบิ่งกันทุกคน ไม่ลองไม่รู้ทุกคน มาเบิ่งดู เป็นเมื่อใด
จอมยุทธ
สมมุติ
เป็นหรือเปล่าเนาะ จอมยุทธ
นี่คือตีไม่หมดเหรอ
โอ้
โอ้ แสดงหมอนี่มีแค่หนึ่งกับสองบ่นี่ เอา แสดงว่าหมอนี่ โอ้ ให้ของแท้มานี่
เออ หม่องกดสายบ่สาย
บอก โอ้ นี่ของแท้เลยนี่ฮะ นี่เลย แม่เขาท่านี่ฮะ มาตรฐานนี่ แล้วแสดงว่าหมอนี่สิเป็น มักไว้เลย มักสูงบ่ติ ล็อกไว้บ่ มักต่ำบ่ติ กดมาที่บ่ ล็อกไว้ โอ้ แล้วอันนี้นะ อันนี้จะแน่น
ยังเอาพัดลมโซลาร์เซลล์มานี่ก็เพราะว่าจะไปขายผลไม้นะคะ จะได้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์
นี่บ่ โอ้ ทุกคน โอเค ส่ำนี้เองเลย
จะไปเปิด
แต่ถ้าให้ว่าอีกอันนึงก็ดีนะนี่ เห็นไหม ให้มาเกือบ ยาวดีใช่ไหม สมมุติ
ยาวอยู่
รถเราแคบใช่ไหม ของเขาทางแคบมา ติดไฟที่มันหลังกระบะใช่ไหมหลัง อันนั้นพัดได้สบายจุ๋ยเลยแสดงว่าเนาะ โอ้ ผ่าน ผ่านทุกคนเนาะ มาลองดูอันนี้ใช้อะไรติดเนาะ
ทำไม อ๋อ
โอ้ ก็
มันต้องกดตรงนู้น เออ
น่า
เออ ติดทั้งสอง โอ้ย ตอนที่เราอยู่อากาศก็ติดเออ
อันที่อยู่บ้านนะ
ตอนที่เราลอง
อันที่อยู่บ้านว่าที่เอาไปนานแล้วไม่ติดนั่นแหละ
ก็ติด
วันหลังค่อยเอามาลองเสียบอันนี้ดูใหม่เนาะ เออ ไม่ สิ้นเดือน สิ้นเดือนเอาอันนี้มาเลย ลองตัวเสียบดู ถ้าติดก็เอามาใช้ ไม่ติดก็คือมาชั่งกิโลขายผมที่อยาก แล้วก็คืออันนี้นะ ตอนแรกเนาะ กินใสๆ ไหลเลย กินสบายทีนี้
ประกอบเสร็จเดี๋ยวไอ้เสียบไฟบ้านก่อน
เอามา ตอนนี้มาลองให้มันอันนี้ก่อนทุกคน สรุปว่ามันเป็นยังไง
431 บาทค่ะทุกคน ที่ซื้อไปให้แม่นั่น 1,100
ใหญ่มาก นี่เลย
1,100 อันนี้ 400 กว่า
โอ้ ใหญ่ ไฟกระพริบว่ะ เป็น ทุกคนมาดูกันสิ อย่างนี้เหรอ ซ้ำนี่มันเสียบอล โอ้ย ผิดหูเลย แทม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 
โอเค แรงอยู่
ใช้ได้นะ เห็นไหม ใช้ได้เลยนะ โอ้
ใช้ได้ใช่ไหม ใช้ได้ ใช้หน่อยสิ
โอ้
โอเคค่ะท่านผู้ชม
แน่นหนาดีกว่าหมอนี่เนาะ
ท่านผู้ชม ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวไปคอยไปดูกันว่าวันที่แม่เวียงจะไปขายผลไม้แหละ จะเอาไปเปิด ดูดไฟแสงอาทิตย์